มันจะเป็นต้นตำแยแมว สมุนไพรแก้หืดหอบภูมิแพ้ต่างๆ มีตามข้างถนนหนทาง สังเกตง่ายๆ ใบมนๆ เด้อพี่น้อง มีดอกตามลำต้น นี่ตำแยแมวตัวเมีย จะมีสองอย่างคือตัวผู้กับตัวเมียเด้อ ตัวผู้จะขนๆ บ่ค่อยนิยมใช้ ใช้ตำแยตัวเมีย พามาชมตำแยแมว สมุนไพร แก้หืดหอบภูมิแพ้ต่างๆ ดีนักแล นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ ออกช่อดอกตามลำต้นเด้อพี่น้อง คือต้นตำแยแมว หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่ากัญชาแมว มีเกิดตามถนนหนทาง ริมถนน ตามแจฮั้วแจสวนมี นี่คือตำแยแมว สังเกตเบิ่งช่อดอก จะออกทุกข้อต้น ทุกลำต้น ตามลำต้น จะเป็นตำแยแมวของแท้ ลักษณะใบมนๆ แบบนี้ ช่วงนี้หน้าฝนกำลังเกิดหลาย นั่นจะเป็นต้นใหญ่เพิ่น ต้นใหญ่ต้นสูง ต้นเพียงหัวเข่าแล้ว แม่นเบิดแถวนี่ มีแต่สมุนไพรล้วนๆ จักสองสามต้นตากแห้ง ต้มกิน ล้างน้ำทุกมื้อ ดีนักแล นั่นก็แม่น พุ้นก็แม่น นี่ก็ใช่ อันนี้ก็ผักเสี้ยนผี นี่ก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ผักเสี้ยนผี สรรพคุณหยังจะมาเล่าให้ฟังทีหลัง สำหรับผักเสี้ยนผี ไข่ใบผักเสี้ยน ผักเสี้ยนผี บางคนก็คั้นส้มกินคือกัน แต่ตัวนี้ตำแยแมว มื้อนี้มานำเสนอตำแยแมวเด้อพี่น้อง สมุนไพรรักษาหืดหอบภูมิแพ้ต่างๆ ดีนักแล ดีนักแล ต่อไปพิสูจน์ด้วยแมวเด้อพี่น้อง ของแท้ของจริงต้องพิสูจน์ด้วยแมว มีแต่สมุนไพรล้วนๆเด้อพี่น้องแถวนี้ ต้นตำแยแมว ป่าสมุนไพร ป่าสมุนไพรต้นตำแยแมว ต่อไปไปทำการพิสูจน์โดยแมว ว่าเป็นของแท้ของจริงหรือบ่ ติดตามไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นการพิสูจน์ต้นตำแยแมวของแท้หรือของปลอม ล้างน้ำออกดีๆ ตากแดดแดดสองสามแดด เอาทั้งเบิดทั้งลำต้น บางคนเอาแต่ฮากไปต้ม จะมีกลิ่นหอม พิสูจน์โดยแมว ต่อไป ตามไปดู อันนี้คือต้นตำแยแมว ตำแยแมวหรือว่ากัญชาแมว ต่อไปก็เข้าสู่บทพิสูจน์ ตัวพิสูจน์ก็คือหมอแมวเด้อพี่น้อง แมวตัวจริงตัวแท้ของจริงของแท้ ตัวพิสูจน์ อันนี้แมวลองยาบ่หนูลองยา ผู้ทดลอง ผู้ที่ทดลองกำลังเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าผู้ที่พิสูจน์ของแท้ของปลอม สังเกตบ่มีหาง หางด้วน บ่หางด้วน เอาพิสูจน์ให้ได้ไว้ ของแท้บ่ นั่น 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 มาอีก มาอีก ตัวนี้ มาอีก ตัวนี้ มาพิสูจน์นำกันไว้ มาพิสูจน์นำกันไว้ ของแท้ของจริง แมวต้องสนใจ ต้องกินฮากแมว เอ้ย ต้องกินฮากต้นตำแยแมว หลังจากกินแล้วก็มีการเกลียกกลิ้งเล่น เกลียกกลิ้ง ของชอบเพิ่น มีคนเตอต้นตำแยแมวของแท้เด้อพี่น้องพุ้นนะ ตัวนี้นอนเกลียกเอากะเอา นอนกลิ้งนอนเกลียก กินฮอดใบบัดนี้ มีการพิสูจน์ต้นตำแยแมวของแท้ เรียกว่าต้นกัญชาแมว สมุนไพรรักษาภูมิแพ้หืดหอบ พูนพูนของมักเพิ่น นี่คือหมอพิสูจน์ หมอพิสูจน์ต้นตำแยแมวของแท้หรือของปลอม ถ้าต้นใดแมวบ่สนใจนะ คือว่าของปลอมเด้อพี่น้องป้องปาย วิธีการพิสูจน์สมุนไพรตำแยแมวง่ายๆ โดยใช้หมอแมวเป็นตัวพิสูจน์เด้อพี่น้องป้องปาย พุ้นน่ะ มักแฮง มักแฮง จะเป็นสมุนไพรรักษาแมว ยามแมวป่วยแมวบ่สบายมันก็ไปขดกินฮากมัน เสือน้อย แข้วคมเด้ พุ้นน่ะ หลังจากกินแล้วก็เกือกเล่นในบาดนี้ ดึงง่าไว้พร้อม ดึงลำต้นเลย เอ้า เอ้า มักหลายบาดนี้ เอ้า มีการพิสูจน์ต้นตำแยแมวของแท้เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มักแฮง มักแฮง นอนกอดเอาเลย มักหลาย ลักษณะจะมีออกช่อดอกตามลำต้น สำหรับต้นตัวแม่ ต้นตำแยแมวตัวแม่ สำหรับต้นผู้จะใบขนๆ ลำต้นขนๆ ต้นออกสีแดงๆ จักหน่อย ต้นบ่ค่อยนิยมใช้ปานใด เอา พิสูจน์เบิ่ง หมอแมว ตำแยแมวต้องพิสูจน์ด้วยหมอแมว ว่าของแท้หรือของปลอม หมอกับหมอหางด้วน หางขาดหางกุด หมอบ่มีหาง มักหลาย มักหลาย